นั่งห่างๆกันได้ไหม
นู่นครับ 170 บาทนู่นพอได้กิน
พี่เบ ลซื้อบูธหนูด้วยนะ
เอ้า
พี่บูธคืออะไรวะ
เราจะจัด
มีไหม
มหกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ไปดูหน้าสีฟ้าหนูตอนนี้
ในโลก
เอาแล้วเจอแล้ว
มหกรรมขายของ พร้อมกับ
พี่ก้องสามารถจัดงานแบบนี้ได้100 งาน
ใช่ครับจัดแข่งกับห้วยไร่อีหลีน่าครับ
ทุกหมู่บ้าน เขาจัดแค่5 จังหวัดพี่ก้องจะจัดทุกหมู่บ้าน
สาธุ
ในประเทศไทย
ขอให้มันเหนื่อยตาย
อ้าวพี่ก้องตอนนี้เรากำลังขายช่วยชาวบ้านค่ะห้ามพูดคำผิดกฎ
นะ
ขายให้แบรนด์ทางบ้านเดี๋ยวนี้ค่ะเริ่ม
อืม
ทุกคนใครที่ดูไลฟ์ตอนนี้ลองกดตะกร้าพร้อมกันให้แบรนด์ชาวบ้านแตกกว่าแบรนด์ดาราให้ดู
มา
เอ้
หน่อยดิ
ยต้องแบบนี้สวัสดีครับ
อยากรู้
พี่แมนพี่ใบเตยสวัสดีค่ะ
นี่พี่ชาย
อาจัดไป
ผมอยากให้ทุกคนกดตะกร้าแล้วก็ซื้อสินค้าให้กับ
มาให้นาเจนก่อน
พวกเรา ทั้งหมดนี้
ก่อนจะเริ่ม
ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอให้น้องผมสองคนไปนอนได้ไหม
เออ สาธุ
มันมีไฟเยอะอ่ะทางนี้มาแล้วทางนี้
สวัสดีค่ะลูก พี่ลำเพิงขายหน่อยดิพี่ลำเพิงขายของเป็นเปล่า
ครับวันนี้ผมขายได้3 อันไปแล้ว
ฮะ
ขายได้3 อันกับพี่ก้อง คือ อะไรนะพี่ก้อง
ขายกะปิ
เดี๋ยวขายของทาง
รถมึงเอาจมูกไปแย่ทำไมเฮ้ยเซรั่มเขาไม่เอากับจมูกไปแย่
เฮ้ยพี่ก้องขายได้100,000แล้วพี่
เนี่ยครับ
เฮ้ยพี่ก้อง
เฮ้ยขอบคุณมากครับผมทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้า
ดั นตะกร้าเลยดัน
ดันตะกร้าดันตะกร้าเลยครับกดแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะครับเพราะว่า
คุณฮอตพอดพันแล้วนะครับตอนนี้
เป็นแบรนด์น้องใหม่เขาเพิ่งทำเลยเขาต้องการ
จริง
ใช่
แสงเขาต้องการแบบปึ้ง
อืม
ขอให้แสงสปอตไลท์ส่องไปที่สินค้าของเขา
จัดให้หน่อยสิพี่
อย่างน้อยขอ1 ล้านบาททุกคนตอนนี้
ขอ1 ล้านบาทให้มุนอาหน่อยครับมุนอาถูกไหม
ขอ1 ล้านบาท
แต่เจ้าของแบรนด์ก็ไม่พอด้วยนะ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะบุญอะไรนะ
มุนอา
บุญอา
ตอนแรกผมว่าจะไม่ขายแล้วเพราะว่าผมอ่านเป็นแมนยู
ให้ดูนะ ให้ดู
อ้าว
อ้าว
อ้าวเฉียง
นี่คือแบรนด์แรกที่พี่ก้องไว้ไล่ช่วยขายนะคะทุกคนจัดไปจัดไป
คือ ถ้าชื่อแมนยูอ่ะใช้แล้วเป็นกากแน่นอนอ่ะ
พี่ก้อง500 บาทเอาได้1,000 บาทพี่
1,000 บ้านครับ 1,000 บ้านครับทุกคนครับสินค้าทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของดีทั้งนั้นครับแต่ว่าเราจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจลองเปิดใจสนับสนุนชาวบ้านเขาอาจจะเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่สามารถที่จะไปรักเราที่ได้ที่นาเขาตามมาแล้วเขาจะรักเรา
เอาจริงเหรอพี่
เอาจริงๆมันเวลาขายของอ่ะมันลอยอย่างนี้ได้เหรอ
ได้ดิทำไมล่ะ
เมื่อก่อนมันห้ามไงแต่ทีเนี้ยหลายคนไม่รู้ว่าพี่เป็นเจ้าของ
ไม่
TikTok ไง
เอ้ายิวไม่รู้เหรอพี่ก้องซื้อแล้วอ่ะ
เอาแล้วพี่ไม่รู้เหรอว่าผมเป็นคนขายให้พี่อ่ะ
<laughs> ไม่ตายไหมไอ้เนี่ยมึงสักวันต้องโดนกู
ต้องเจอกู
อ๋อมันแกล้งหนูอ่ะ
เด็กๆอยู่กับใครเนี่ย
นะ
เด็กๆอยู่กับใครไอ้
อยู่กับพี่นกพี่เลี้ยง
ลูกๆอ่ะ อ๋อ รู้ไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ AI กำลังจับหน้าพี่อยู่เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ต้องขายกะปิ เอาทุกคนครับรีบกดตะกร้าเลยครับผมเหลืออีกนิดเดียวเองครับ1 นาทีกับอีก40วิ
อ๋อก็คือว่าได้เลยครับพี่พอดีว่า
ช่วยกันครับทุกคนครับจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
ได้เลยครับตอนนี้กำลังให้ AI เรียนรู้หน้าเพื่อแบบเวลาพี่ไลฟ์ขายกะปิจะให้คนดูเยอะใช่ไหม ทุกคนฝากไปติดตามพี่ชายผมคนนี้ด้วยนะครับนี่เขาไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะครับก็คือยังไม่เคยมีใครรู้จักเขามาก่อนครับเขาอยากดังมาก
กูเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศ
ให้โอกาสเขาได้แจ้งเกิดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเขาอยากเป็น
หน้าเมื่อกี้ AI ก็จับ
ถอนคำพูดนะครับผมนักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศครับ
นักร้อง
ไม่
<laughs>
จะไม่มีวันว่างแต่วันนี้
ร้องเพลงให้ร้องเพลงให้ฟังก่อนดิร้องเพลงให้ฟังก่อน
ไม่
อยากเป็นนักร้องอ่ะร้องเพลงให้ฟังก่อน
ร้องเพลงมุนอาของมุนอา
ก็ไม่มานางอู้กูกังมาก็ไม่คงกังมากุงกุย
น้องไม่ได้น้องฟังพี่
จะ1,000 ออเดอร์แล้วอีก200ที่รัก
จะ1,000 ออเดอร์แล้วครับทุกคนครับมุนอาครับผมใครอยากมุนอาใครตอนเย็น
เราไม่จับเวลาแล้วนะอีก 200ออเดอร์ไป
เซรั่มมูนอาครับเซรั่มลดการอักเสบของสิวนะครับบำรุง
55 วินาที
หลังคนที่เป็นสิวนะครับทำให้หน้าไม่แพ้สิวแล้วก็
ครับ
ไม่มัน
นี่ครับ
ได้ครับใครใช้แล้ว
เนี่ยรอยสิวเนี่ยเกิดจากสิว
นี่ครับนี่คือหน้าตาของคนที่ไม่ได้ใช้เซรั่มมูนอาครับนี่คือหน้าของคนที่ใช้เซรั่มมูนอาครับ
เขาเพิ่งผลิตเมื่อวานกูจะเอาเวลาไหนไปใช้ กูถามหน่อยเถอะ
มาเห็นกันจนทั่ว
ก็
ว้าว
แล้วตอนนี้คุณรู้ไหมว่าพี่เป็นคนดัง
ครับ
ฝากบอกในไลฟ์เจนนี่หน่อย
ครับพี่
บอกหน่อยเพราะว่าบางทีพี่ก็อยาก
800 บ้านแล้ว
800 บ้านแล้วครับ
เหลืออีก200บ้านครับผมรีบกดตะกร้านะครับเหลืออีก13วินาที
ครับตอนนี้เจ้าของ
เจนนี่พี่ขอต่อเวลา30วิได้ไหมถือว่าพี่กวนตีนเขาได้โปรดแต่เจนนี่พี่ขอพี่หนูพี่ขอ30วิ พี่ขอจริงๆเพราะว่าพี่ถือว่าพี่มาทำให้เสียเขาเพราะว่าพี่มาขัดจังหวะเขาพี่
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เคยขออะไรหนูเลยนะเจนนี่
ขอโทษนะครับเซรั่มมูนาที่เอาพี่ก้องมาพูดนะครับเขาปกติเขาเป็นคนดังครับปกติเขาคือไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่วันนี้คือเพราะว่าเขาไม่มีงานจ้างก็เลยต้องมาว่างขายเซรั่มมูนา
โอ้ลูก ตั้งแต่แมนยูแล้วไปทำงานเถอะรบกวนแค่นี้ก็เกินไปแล้วแค่นี้พี่ก็ดังเต็มที่แล้ว
โอเคครับขอให้พี่
ขอบคุณมากครับขอโทษด้วยขอบคุณและขอโทษด้วยแต่ว่าก็ได้แสนมาเยอะเลยได้คนมาเยอะเลยได้คนมา400,000
ขาย
กว่าคนเดี๋ยวจะไงหลังจากนี้เดี๋ยวขายต่อ
ครับเต็มที่ครับ
ครับบ๊ายบายครับสู้ๆครับ
แล้วอุดจมูกทำ
300,000 บาทจากพี่ก้องห้วยไร่จ้ะ
พี่ก้องขายได้300,000 บาทครับทุกคน
กูเหรอ
ใช่พี่ก้องคนเดียว
พี่
ทำอะไร
เลย
ก้องกับพี่เบลไม่พี่ก้องกับพี่เบลฟังเจนก่อนได้ไหม
กูได้มาถึง 2,000
พวกเราอะไลฟ์มาราธอนมา5
ครับ
วันติดเราขยับยอดเรื่อยๆแล้ววันนี้เราต้องการที่150 ล้านแต่ตอนนี้แบรนด์เราใกล้จะหมดแล้วพี่ๆเอาสินค้าของพี่มาเข้าให้ยอดเราถึงเป้าได้ไหมคะเราอยากเป็นมีมเราอยากให้มัน
มึงรอกูอีก 30 นาทีถ้ากูไม่ไปหามึงที่บ้านเรียกกูหมาเลยเจนนี่วันนี้คือวันของกูกูจะทำให้ทุกอย่างมันโดดเด่น
โอ้โห
เดี๋ยวมึงเชื่ออะไรได้
บักหมา
อย่าพึ่งแกกำลังมา
ไม่
โอ้ โอ้บักเสียง
พี่เบลมาหน่อยเร็วหนูขอยอด150
ไม่มีทางมา
หนูขาดอีก18เดี๋ยว
ผมเรียกรอไว้เลยถ้าพี่ก้องมาเรียกผมว่า
ได้เดี๋ยว
หมาได้เลย
โอเค
เดี๋ยวไป
ถ้าพี่ก้องมาเรียกผมว่าหมาขี้เลื้อน
พี่เบล พี่เบล
ถ้าแกสตาร์ทรถ
ในระหว่างที่เดินทางมาทำตะกร้ารอไว้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะ จะได้ไม่เสียเวลานะพี่
ไปหามอเตอร์ไซค์จะไปเต้
ได้ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ถ้าแกมาเรียกผมหมาขี้เลื้อนได้เลย
มึงถ้าแกมาสกูตเตอร์จริงอะ
จนป้างกับไป
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะไปดีกว่า โอ้ยพี่เดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะ
โอเค bye bye bye
ออกเดี๋ยวมึงกิ้วโทษที
เปิดผิด มาเปล่าถ้าพี่ก้องมาเรียกผมมา
ไม่ไป น้องทำเถอะน้อง
ตามมาแล้วคนรอคอย
เอาพี่มา
ตอนนี้พี่ใบ